ศิลปินรุ่นใหญ่เกิดอาการชักเกร็งปากเบี้ยวจนหมดสติ ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลด่วน เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของวงการบันเทิง อย่างมืด ไข่มุก หรือนายศักดิ์บุญเรือง นักดนตรีมือเพอร์คัสชั่น และอดีตนักร้องชื่อดังสมาชิกวงพลอย เจ้าของเพลงดังไม่ได้เจตนา และสมองจนจน ซึ่งล่าสุดเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เมื่อคืนที่ผ่านมาครอบครัวต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนวมินทร์หนึ่ง มีนบุรีกลางดึก ลูกสาวโพสต์แจ้งข่าวว่าพ่อชักเกร็งปากเบี้ยว ไม่รู้เรื่อง ตอนนี้กำลังไปโรงพยาบาลนวมินทร์หนึ่ง อาการหนักมาก รอรถโรงพยาบาลเพิ่งมารับตัวพ่อไป มูลนิธิร่มไทรประเมินอาการพ่อคุยกับหมอว่าพ่อมีอาการเส้นเลือดในสมอง ใครก็ได้ช่วยหาหมอดีๆมาช่วยพ่อสร้อยทีนะคะพ่อมีแต่สิทธิ์บัตรทอง ใจจะขาด ทรมานใจเหลือเกิน ตอนนี้เอ็กซเรย์สมองอยู่นะคะ รอหมอแจ้งผล ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจ ขอให้พ่อปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะพ่อ หนูจะคอยแจ้งบอกอาการเพื่อนๆพี่ๆ ญาติพี่น้องพ่อทุกคนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com